สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ตารางบอลวันนี้โอ้โหเมื่อคืนนี้ครับไม่ได้นอนก็ไปด้วยไม่ไหวจริงเมื่อคืนนี้สุดๆจริงๆนะเมื่อวานนี้ ต้องบอกว่า4คู่ที่ผ่านมาของบอลโลกไม่มีอะไรพลิกโผเลยพูดแบบตรงๆเลยอะไรมายังไงไปอย่างนั้นหมดจริงๆมีแบบคะแนนแตกต่างกันบ้างแต่สุดท้ายแพ้ชนะนี่ตรงเป๊ะใครเล่น1คูณ2ไว้นี่คือเต็มๆเลยนะเมื่อคืนนี้มาเรามาดูสนามวันนี้อยู่กับเซียนญาติคนเดิมนะจ๊ะเพิ่มเติมก็คือความแม่นยำไม่เหมือนใครสุดยอดจริงๆมาดูผลก่อนเมื่อคืนนี้ตูนิเซียแพ้ออสเตรเลียไป0-1โปแลนด์ชนะซาอุดิอาระเบียไป2-0ฝรั่งเศสชนะเดนมาร์กไป2-1เป๊ะ อาร์เจนตินาชนะเม็กซิโกไป2-0อันนี้ก็เป๊ะเช่นเดียวกันเรียกว่าไม่มีอะไรพลิกโผนะเมื่อคืนนี้ เรามาดูในส่วนของ บอลในส่วนค่ำคืนนี้วันที่ 27 พฤศจิกายนญี่ปุ่นเจอกับคอสตาริกานะถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25 เบลเยียมเจอกับโมร็อกโกถ่ายทอดสดทางช่อง 9 MCOT 30 โครเอเชียปะทะแคนาดา ถ่ายทอดสดทาง True for You นะจ๊ะสเปนเยอรมนีถ่ายทอดสดทางช่อง Nation TV 22 ก็เริ่มแต่5โมง 2ทุ่ม5ทุ่มและตี 2โอ้โห ไม่ดูไม่ได้ปะเอาปะ <laughs> จังหวะนี้ต้องมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงในส่วนของทัศนะบอลค่ำคืนนี้ญี่ปุ่นคอสตาริกาจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ต้องบอกเลยนะจ๊ะในกลุ่ม E ก็จะมีสเปนญี่ปุ่นเยอรมนีคอสตาริกาตอนนี้สเปนกับญี่ปุ่นเนี่ยได้เก็บไปละ3คะแนนที่เหลือเยอรมนีกับคอสตาริกายังไม่มีคะแนนเลยเท่ากับว่าตอนนี้ญี่ปุ่นดูจะมีภาษีมากกว่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าถ้าพูดถึงการเก็บคะแนนก็ญี่ปุ่นมีภาษีมากกว่าแต่เรามาดูในส่วนของ5ครั้งหลังสุดของญี่ปุ่นก่อนเป็นยังไง ญี่ปุ่นเจอกับเยอรมนีญี่ปุ่นก็ชนะไปญี่ปุ่นแคนาดาแพ้ญี่ปุ่นเจอเอกซัลวาดอร์เสมอญี่ปุ่นเจอสหรัฐอเมริกาชนะญี่ปุ่นเจอเกาหลีใต้ชนะเรียกว่าคะแนนค่อนข้างดีนะจ๊ะในส่วนของคอสตาริกานะจ๊ะแพ้สเปนชนะไนจีเรียชนะอุซเบกิสถานเสมอเกาหลีใต้ แล้วก็คอสตาริกาชนะนิวซีแลนด์นะจ๊ะ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ ญี่ปุ่นชนะคอสตาริกา 3-0 ญี่ปุ่นชนะคอสตาริกา 3-1 โอ้โห ลำบากแล้วบอกแล้วภาษีเขาดีจริงๆยังไงก็ยังดีจริงๆ เอาละเรามาดูกันในส่วนของทัศนะเกมนี้เขามองแล้ว บอลญี่ปุ่นมาแน่นอนคืนนี้ เขาเรียกอะไรซามูไรมาแน่นอนเลยโอ้โหดูจะลำบากแล้วตอนนี้ ในส่วนของแต้มน่าจะได้ประมาณสัก2-1โดยประมาณนะสำหรับคู่นี้ มาดูในส่วนของคู่2ทุ่มนะจ๊ะเบลเยียมเจอกับโมร็อกโก เอาละ เบลเยียม เก็บไปละ3คะแนนนะจ๊ะ <coughs> แล้วก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม F นะจ๊ะโมร็อกโกยังเก็บได้แค่1คะแนนก็คือเสมอมาเมื่อนัดที่ผ่านๆมา เอาละมาดูส่วนของ5ครั้งล่าสุดก็คือ เบลเยียมชนะแคนาดาเบลเยียมชนะอียิปต์เบลเยียมแพ้อียิปต์ขออภัยเบลเยียมแพ้เนเธอร์แลนด์เบลเยียมชนะเวลส์เบลเยียมชนะโปแลนด์ก็เรียกว่ากลางๆไม่มีอะไรผิดปกติอะไรมีชนะนิดนึงในส่วนของโมร็อกโกนะคะโมร็อกโกเสมอโครเอเชียโมร็อกโกชนะจอร์เจียโมร็อกโกเสมอกับปารากวัยโมร็อกโกชนะชิลีโมร็อกโกชนะจาเมกาเรียกว่าโมร็อกโกมีผลคะแนนที่ค่อนข้างจะดีกว่า ไม่แน่นะอาจจะกลายเป็นผู้นำกลุ่มไปเลยก็ได้ในคืนนี้โมร็อกโกไม่แน่นะเอาละมาดูในส่วนนี้เขาบอกว่าถ้าจะให้ เอาเด็ดๆต้องเป็นสิงโตแอสลาสโมร็อกโกเลยมาเลยปัตตาน่าจะชนะไม่มากดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นบอลอุดส่วนใหญ่คืนนี้ก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ1-0เท่านั้นเองไม่ได้เยอะไปกว่านี้เลยในส่วนของคู่ที่3 5 ทุ่มของเรานะจ๊ะโครเอเชียพบกับแคนาดา โอ้โหตอนนี้โครเอเชียกับแคนาดาโครเอเชียอยู่อันดับ2ของกลุ่ม F นะจ๊ะแล้วก็แคนาดาอยู่อันดับ4ของกลุ่ม F นะเอาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง เรามาดูในส่วนของผลงาน นะจ๊ะ5อันดับก็คือโครเอเชียเสมอโอ้โหเสมอหนักมากเสมอโมร็อกโกชนะ โอ้ยชนะเยอะนะจ๊ะ4ครั้งที่ผ่านมาก็ชนะค่อนข้างเยอะนะจ๊ะโอ้ไม่ธรรมดาโครเอเชียนี่คะแนนก็มีเสมอล่าสุดที่เหลือชนะหมดเลย เรามาดูในส่วนของแคนาดาแพ้เบลเยียมมา ชนะญี่ปุ่นแพ้โอ้โหมีแพ้เสมอชนะแพ้ชนะโอ้โหสลับกันไปหมดเลยนะเรียกว่าตรงนี้นะจ๊ะโครเอเชียนี่ดูจะมีภาษีมากกว่านะลงบอกทรงแล้วเมเปิลแดง แคนาดาน่าจะมาติงเลยแหละเอาล่ะเรามาดูในส่วนของสเปนเยอรมนี สเปนนะจ๊ะสเปน สเปนนะจ๊ะเจอมันโอ้โหสเปนนี่หนักมากเพราะว่าสเปนนี่ค่อนข้างจะมาสูงสถิติเขาแบบ10 ครั้งแล้วกันชนะเกือบตลอดเลยมีแพ้สวิตเซอร์แลนด์ครั้งเดียวสเปน หนักสเปนนี่มาแรงอีกแล้ววันนี้เยอรมนีล่ะเยอรมนีแพ้มาเยอะช่วงนี้เยอรมนีสกอร์ไม่ค่อยดีเลยจ้ะช่วงนี้ที่ผ่านมานะเอ้าโอเคเรามาดูแล้วมองแล้วกระทิงดูสเปนก็น่าจะมาอีกเช่นกันเอาละนี่ก็คือทัศนผลของบอลในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า